โจ ก็หลังกล้องก่อนที่จะเปลี่ยนมามุมเนี้ย สอบถามความคิดเห็นของ ลูกสาวหงหยกแล้วผลปรากฏว่าลูกหงหยกนี่ มือเย็นเฉียบเลยนะครับ นอกจากอากาศหนาวแล้วแกเก่งมานี่เป็นครั้งแรกที่แกมานั่งปั่นหู ผมจะตั้งชื่ออะไรดีวะเนี่ยคลิป เขาเคยตั้งชื่อยังไงรู้ไหมเวลาเด็กผู้หญิงมาแคะหูครั้งแรกเขาจะสร้างว่าเสียวครั้งแรก เอาจริงแล้วมันมีคนแบบ ประเภทแบบ
อืม
คิดแบบนั้นใช่ไหมมันก็จะเข้ามาดูเต็มแล้วก็มานั่งคอมเมนต์โอ้โหผมนี่เข้ามาเพราะคำว่าเสียวเลยอะ เสร็จแล้วก็มานั่งดู ขำที่สุดก็คือตอนพยาบาลสาวมันมา แบบนอนตัวเก่งแบบหล่อนเนี่ยแต่มันดีกว่าหล่อนตรงไหนรู้ไหม
อืม
มันไม่เอามือขึ้นมากำ แต่ว่ามันหายใจแรงมาก
อืม
หายใจแบบกลัว เดี๋ยวก่อนนะ แสงได้ มุมกล้องยังไม่ได้โอเค ขอแสงนิดตอนนี้มันมีปัญหาครับเพราะว่า ขี้หูของนกหงหยกเนี่ยมันอยู่ด้านในแล้ว จริงๆมันดูเหมือนง่ายนะแต่มันไม่ง่ายเพราะอย่างแรกเลยน้องไม่เคยแคะ อย่างที่สองคืออีบ้าแน่น เจ็บไหมลูก
นิดนึงค่ะ
ตัวเองรู้สึกไหมว่ามันแข็งพอเขาขยับแล้วมันก็ไอ้ขี้หูที่แข็งมันก็ไปชนที่แก้วหูหนู
ใช่มันแข็งแล้วมันก็เจ็บ
ใช่แล้วมันก็เลยทำให้หนูเจ็บ ตอนนี้ที่เป็นช้อยที่ยากสำหรับผมก็คือ ผมจะต้องเขี่ยโดยที่ไม่ให้ไปกระแทกแก้วหูนะครับ ปัญหาคือม
อืม
ั นติดแก้วหูไปแล้วอ่ะ
อืมเจ็บ
หลุดครับหลุด หลุด ตอนนี้ ขี้หู มันหลุดออกมาจากตรงแก้วหูแล้วใช่ไหมลูก แต่ว่าด้วยที่มันแข็งอ่ะมันกำลังบาด ไม่ใช่บาดแต่เหลี่ยมของมันอ่ะ
อือฮึ
หนูเข้าใจไหมเหลี่ยมของมันอ่ะครูดมากับผนังหู ตอนนี้พ่อย่อยอะไรมันไม่ได้นึกออกไหมพ่อจะคีบแล้วดึงมันออกมามันอาจจะเจ็บนิดนึงนะลูก เจ็บก็ไม่เป็นไรหรอกลูกเพราะว่าพ่อไม่ได้เจ็บด้วยลูก ลูกหงหยกบอกเดี๋ยวลุกขึ้นเตะพ่อได้ไหมเนี่ย แล้วก็นะ
ถ้าหนูเจ็บหนูตะโกนเลยนะ
ตามใจลูกสิถ้าลูกไม่กลัวพ่อขายหายหน้านะ
ไม่หยุดนะคะ
อ้ายผมเดี๋ยวผมต้องใช้วิธีควักดีกว่า มันแข็งอะ เด็กก็เจ็บ ใช่ไหม เอาอีนี่อีกที เอาอีกทีอีกทีอีกที
เออ
มันไม่เป็นอย่างที่เขาคิดเลยอ่ะ คือมันดูเหมือนง่ายนะหงหยก เพราะมันมาให้เขาเห็นหมดละ แต่ปัญหาคือมันไม่ออก <laughs> เดี๋ยวก่อนนะ ฉันเอาละขอมุมนี้ก่อน มันใหญ่เกินไปป่ะเนี่ย
เอ๊ะ
กลับเข้าไปที่แก้วหูอีกแล้ว ตอนนี้ผมพยายามจะขยับให้มันมีมุมคีบนะครับ ถ้ามันออกมาเด็กก็น่าจะสบาย ผมลองเอาเล็กไปคีบก่อน
พ่อโห
ได้แล้วครับ ผมโยกออกมาละ โอ้ยเจ็บนะลูก ท่านผู้ชมเห็นไหมครับ เจ้าน้อเจ้าน้อมาดูแล้วลูก ทุเรศกว่าอันเมื่อกี้นี่อีกลูก หนูถ่ายรูปไว้
ไม่ต้องหรอกให้มันดูเกียดถ่ายใครคนบ้าอะไรเขาถ่ายขี้หูกันวะ
ก็มันนั่นแหละ มันโดนผู้ชายเป่าหูมาไงบอกแล้วอย่าลี้ลักในวัยเรียน เดี๋ยวก่อน แกไม่เคยมีแฟนกันเลยใช่ไหมทั้งสองคนเนี่ย
อ่า
อ้าวเฮียเลย ดูสิครับ ดูลูกสาวผม ลูกสาวฉันตายแล้วตายแล้ว ที่ฉันถ่ายหน้าเธอออกทีวีได้ไหม
ไม่เป็นไรหนูใส่แมสไปแล้วไม่มีใครจำหนูได้
จริงเหรอ
อย่าถ่ายเลยพ่อ
คิดว่า
อย่าถ่ายเขาบอกว่าอย่าถ่ายเกลียด
เขาไม่ได้ถ่ายมัน เขาแค่ทำอย่างนี้ ฟืบ ฟืบ ไม่มีใครเห็น มันมืด
รีบรีบรีบคีบออกมาเถอะยืนรออยู่นั่นแหละ
ก็
เออมันคาอยู่ตรงนั้นเนาะ
ให้มันดูนี่ก็นี่ไง เขาเอาแค่มาถ่ายรูปไง นี่ไง มันเป็นก้อนเนี่ย
อ
โอ้โหมึงน่าเกลียดกว่าจริงว่ะ
ี แอะ
พ่อ
ก็
พ่อลองหนีบดูดิ
เดี๋ยวก่อนสิ เดี๋ยวจะอธิบายในให้แฟนคลับดู คืออีตรงแหลมแหลมคมๆเนี่ยครับ ที่มันเกี่ยว หูน้องแล้วก็ตรงคอขอบหนังหู
กูล่ะไม่กล้า
มันแข็งมากเลยนะครับ อันเนี้ย
ถ้าเขาแคะแล้วคือเขาร้องข้างๆแน่นอนร้องเพราะอะไรหัวเราะเหี้ยจักรจี แค่คิดก็จักรจีแล้วเนี่ย
เนี่ยครับ
อ้าวกูเคยแน่ๆกู
อุ๊ยตาย
อุ้ยอุ้ยมันน่าจะก้อนใหญ่แน่ๆเลยอ่ะใช่ไหม
เดี๋ยวก่อนนะ
ไม่รู้ว่ามันเหมือน
มันร่วง มันร่วง
มันเหมือนก้อนใหญ่มากๆอ่ะ
มันไม่ใช่เหมือนหรอกลูก มันใหญ่เลยล่ะ
อี สกปรก
เขาหูลูกเองอ่ะ
อีโคตรสกปรกเลย
ก็หยิบหูตัวเองแล้วยังโวยวายอะไรอีกอ่ะ
อี
โคตรใหญ่เลยมึงขี้หู
อีโคตรสกปรกอ่ะ
กี่ปีอะมึง มึงกี่ปีแล้วอะ
ไม่รู้ อีโคตรสกปรกเลย
กูไม่กล้าคิดถึงขี้หูตัวเองเลยว่าขี้หูเป็นน้ำคงไม่เป็นไรหรอกมั้ง
ลูกสาวฉัน
กูคิดในใจว่า
เดี๋ยวต้นอ้อก็แคะอีกคนสิลูกหงหยกก็ยังกล้าแคะเลย หนูแค่ขี้หูเหลืองๆแฉะๆเฉย ของมันจะเป็นก้อนเลยเห็นไหม
มันสกปรกอ่ะ
มึงมันจั๊กจี้ไหม
ไม่ค่อยไม่ค่อยไม่ค่อย
มันยังมีเป็นบางอันอยู่อีกอะลูกแต่เขาไม่แน่ใจว่าจะสามารถเราออกได้ไหมเพราะว่ามัน
นี่ขนาดแค่บางอันมึงแค่ก้อนใหญ่ขนาดนี้กูยัง
ไม่ใช่คือที่เขาเห็นน่ะมันยังมีข้างในอีกที่มันแข็งๆแล้วมันตกค้างอยู่
อืม
เดี๋ยวเขาจะลองทำดูก่อน
ได้บอกแม่ป่ะเนี่ยวันนี้มาถ่ายรูปเนี่ย
เออเออบอกแล้ว
บอกแล้วใช่ไหม
เออ
เดี๋ยวแม่มึงถามหามึงนะแต่กูว่าแม่ไม่ได้ถามหามึงแล้วแหละ
น่ารักแม่กูบอกว่าตามที่
กูว่าแม่มึงน่าจะปล่อยมึงหนักกว่ากูแล้วแหละ
เออเจ็บค่ะ
เขาพยายามจะเขี่ยแต่ว่า มันยังมีปัญหาก็เขี่ยแล้วให้มีมุมคีบ แต่ตอนนี้ด้วยขี้หูหนูแข็งแข็งอะลูกขยับขึ้นมานิดนึงลูกโอเคเยี่ยมดีมากลูก
แล้วมันเป็นพวกขี้หูแห้ง
อืม
มันแห้งเองอะแล้วมันน่าจะแห้งมานานแล้ว แต่ก่อนแห้งเนี่ย
อ่า
เขาเอาคัตตอนบัดเนี่ยไปดันอยู่ แล้วขี้หูมันเข้าไปอัดอยู่ข้างในไงลูก แล้วขี้หูที่อัดอยู่ข้างในอ่ะตอนนี้ที่เขามองเห็นนะ
ไปถ่ายห้องน้ำ
เขาจะหามุมที่จะแซะมันออกมาแล้วก็เอา
ไปถ่ายห้องน้ำดีกว่ากู
เออ เออเจ็บค่ะ
รอนะ
อีกนิดเดียวลูก ตอนนี้พ่อจะเขี่ยให้มันมีมุมคีบ เพราะว่าตอนเนี้ย ไอ้ขี้หูก้อนเนี้ยมันติดแก้วหูหนูไปละ สิ่งที่พ่อจะทำก็คือพ่อจะดึง ค่อยๆดึงมันออกนะลูก
เออ
แต่ก่อนที่พ่อจะดึงเนี่ยพ่อต้องหามุมที่จะเขี่ยมันออกก่อน ที่มันโดนเนี่ยไม่ใช่เครื่องมือพ่อนะลูกแต่ว่ามันเป็นไอ้ หนูได้ยินเสียงใช่ไหมลูก
อ่ะฮะ
เสียงปานฟ้าถล่มเลยใช่ไหม นี่คือพ่อพยายามที่จะ เอาเปิดหามุมที่จะ แคะมันได้อะลูก ลืมเรื่องพี่ต้นน้ำไปเลยนะเรามาสนใจเรื่องแคะหูกันก่อน เดี๋ยวก่อน แสงได้มุมได้ตอนนี้ก็จะต้องเสี่ยงคีบนิดนึง
เขาไม่มาบอกพ่อ
ก็ ไม่เป็นไรลูกตอนนี้สำคัญกว่าคือเอาขี้หูเจ้าหงหยกออกยังไง
แค่ถ่ายรูปเสร็จแล้ว กล้องมึงสวยตอนกลางคืนด้วย
อืม
ตอนนี้ก็ต้องเสี่ยงที่จะค่อยๆเขี่ยเขาออกมานะครับ มันเป็นก้อน ผมจะอธิบายกับ ทางบ้านและให้ลูกสาวฟังยังไงวะเนี่ย
พี่แบงค์ครับผมน่าจะเลิกงานไม่ทันครับพี่ขอโทษด้วยนะครับอาจจะเสร็จค่ำ
โอ้ไม่เป็นไรไม่เป็นไรบอกเขาพิมพ์ไปไม่เป็นไรครับต้นน้ำ
ไว้วันอื่นก็ได้ใช่ไหม ไม่เป็น
บอกต้นน้ำไป
ไร มองไม่เห็นอะไรวะ ไม่เป็นไร ครับ ไว้วัน อื่น ก็ได้ครับ
เพราะวันนี้ติดปัญหาหูหงหยกแล้วค้รับ
กูเขียน โอ กูเขียนครับถูกกับพ่อกูเขียนภาษาไทยถูกกับพ่อเขาไม่รู้หรอก แต่ว่าเขาอ่านตรงอ่านชื่ออ่านของพ่อได้ไงวะ ไหนดูซิว่าไลน์กลุ่มครอบครัว ของพ่อ คุยอะไรกันบ้าง โหส่งบ่อยกว่ากลุ่มบ้านใหญ่ดีอีก
ปัญหาผมก็คือ หูข้างในของลูกสาวอ่ะมันจะเป็นเนินแล้วก็เล็ก เข้าไปแล้วข้างในเอาใหม่ข้างนอกรูกว้างใช่ไหมกว้างพอดีมันก็ไม่ใหญ่หรอกมันรูเล็กนะครับอันนี้พูดกับทางบ้านให้ฟัง แล้วก็จะมีเนินพอหลุดเนินนั้นก็เป็นรูกว้างเหมือนมีคอขวดและอีคอขวดอันนี้แหละครับ ที่ผมพยายามจะเขี่ยแล้วก็พยายามจะเอา อะไรไปคีบก็คีบไม่ได้ย่อยก็ย่อยไม่ได้แบ่งครึ่งก็แบ่งครึ่งไม่ได้แล้วเป็นก้อนแข็ง ตอนนี้มีอยู่ทางเดียวคือผมพยายามกลับมันนะครับ กลับมันเผื่อฟุกก็คือกลับทุกมุมอะครับ แต่ว่าพยายามจะไม่ให้มันไปกระทบกับไอ้ขอบแล้วถ้ามันโดนแก้วหูอะ ถ้าขยับเข้าไปข้างในมันโดนแก้วหูน้องจะเจ็บอะครับ ถ้าใส่น้ำยาเนี่ยต้องอย่างน้อย3 วันอะเช้าเย็นเช้าเย็นนะเธอรู้ป่ะ ตอนนี้นึกว่าจะเป็นงานง่ายๆนะเนี่ย ไม่ง่ายอย่างที่คิดแล้วครับ ขยับไม่ได้
โอ้
หามุมก็ไม่ได้
สู้ๆนะโยก ใช้เวลาแคะหูนานเหมือนกันนะมึงอะ กูปั่น5 นาทีเสร็จละ
ลูกมันเป็นขี้หูตัน หงหยกมันไม่ใช่เหมือนหนูเหรอ มันแห้งแล้วมันตันอยู่ข้างใน มันเองก็คงไม่อยากจะมีหรอกแต่มันมีไปแล้วเดี๋ยวก่อนนะผมขอขยับนี่ก่อน
มันน่าจะค้นพบวันนี้แหละ คือคิดพอคิดว่ามันน่าจะค้นพบวันนี้แหละน่าจะสะสมมาตั้งแต่มันเด็กจนโตแหละ
ขยับขึ้นมาลูกโอเคตอนนี้ลูกสาวเราขึ้นมาแล้วตอนนี้ผมก็ต้องเปลี่ยนมุม เปลี่ยนแสงเปลี่ยนอะไรหมดเลย เฮ้ผมกำลังจะใช้ ไม้เล็กลงครับเพราะว่า ผมต้องการแค่ เขี่ยให้มันหลุดออกมาได้
อือฮึ
ขอโทษลูก แต่มันเคลื่อนตัวแล้วใช่ไหมลูก
อือฮึ
เคลื่อนออกมานิดนึงแต่มันคูดไอ้ผนังหูหนูเจ็บไหมลูก
อือฮึ
หนูทนเอาหน่อยนะ
อือฮึ
เพราะว่ามันไม่ใช่เครื่องมือพ่อไปโดนนะมันเป็นผนังไอ้เป็นขี้หูหนูไปโดน
อือฮึ
ตอนนี้ก็คือ อธิบายก่อนผมแซะให้มันเนี่ยขยับตัวมา เอาอันเนี้ยแซะไปครั้งแรกผมกะว่าจะใช้ตัวนั้นค่อยๆควักมัน แล้วหามุมแต่ตอนนี้ผมเปลี่ยนแผนหมดละ ถ้าโชคดีมันน่าจะได้เหลี่ยมไหม ขอแค่มุมนิดเดียวแล้วก็ได้เหลี่ยมแล้วก็เราจะคีบได้ทันทีครับ นั่นคือความคิดของผมนะครับแต่เรื่องจริงก็คือ เอ้ยหลุด อ้ายออก ตัวเองโล่งแล้วใช่ไหมลูก ลูกสาวผมดีใจแบบเป็นบ้าเลยอ่ะ ผมก็ดีใจครับ เพราะผมรู้ว่ามันเจ็บยังไงอ่ะแต่ว่า เชี่ย
เชี่ย
มัน
สิวหลังที่หัวแตกแล้วพ่อ เนี่ย
หนูอย่าพูดไม่เพราะใส่ YouTube เลยเดี๋ยวก็โดนแบนอีก คือลูกสาวผมปกติเป็นคนพูดสุภาพนะครับแต่พออยู่กับผมที่ไรก็เป็นอย่างนี้ไปหมด
เป็นตัวเองไม่ได้อะ สร้างภาพไปข้างนอกก่อน
โอ้ยตายแล้วตายแล้วตาย ฮ่า
ยังไม่ได้ไปถ่ายรูปเลยหยกมันอยากลองแคะหูอ่ะ
เปิดประตูให้แม่ก่อน หนูไม่เจ็บนะลูก อีเหี้ยมาขวางทางที่อีก
เพิ่งกลับมา
เอ๊ะตายแล้วตายแล้ว
<laughs>
นึกถึงนี่เลยพยาบาล29ปีอะ
แม่มาดูขี้หูไอ้หยกดิ
อีจริงเหรอ
หมามาดูเลยลูกหงหยกอะ
แม่ดูขี้หูมันแม่ดูเนี้ยเนี่ยแม่อันเนี้ย
สวัสดีค่ะ
แล้วหยกได้ยินเหรอลูก
อันเก่า
ได้ยิน
ฮะ
อีมัน
มันใหญ่มาก
อุ้ยมี
ใหญ่
มึง
ความรู้สึกว่ามันใหญ่มากเลยเนี่ย
มาก
มันอันนี้แหละครับตรงปลายเนี่ยครับที่ทำให้ลูกหงหยกของผมร้องเจ็บตอนแรกๆอ่ะ
แม่
อ่ะลูกดูเองแล้วกันลูก
โอ
เลือดออก้
ยหยก
ตัวเล็ก
เนี่ยแม่ดู
นี่ก้อนเนี้ย
อี
เอ้ยมัน นี่ออกจากข้างนี้ข้างเดียวเหรอ
ไม่ข้างซ้ายมีอันนี้อันเดียวข้างขวาคือสองอันนี้
อะไรวะ
ว้ายตายแล้วหยก
แม่เลือดสิวแตกที่หลังหัวนี่
ตอนนี้หนูข้างในหนูระบมอะไรไหมลูกเดี๋ยวเขาจะใส่น้ำยาไปนิดหนึ่งแล้วก็เอาพันสำลีแล้วจะไม่ปั่นอะไรมากนะเพราะว่ากลัวมันระบมลูก
มีปวดปวดแถวตรงนี้นิดนึง
เออ
ปวดตรงขอบผนังหูหรือว่าปวดอ๋อปวดตรงนิ้วฉัน ไม่มีอะไรหรอกนิ้วฉันเก่ง
เออหยก
ดูตรงนี้ดีๆนะครับเห็นไหม
อุ้ยหนูก็เพิ่ง ไอ้นี่
มึงห่อกลับบ้านไปให้แม่มึงดู
เออห่อ
อีโคตรทุเรศอ่ะ
ไปให้แม่ดูสิ
เผื่อแม่มึงอาจจะมาอยากแม่มึงอาจจะอยากมา
โอ้โห
บอกแม่ว่าอย่าบ่นใส่หูหนูบ่อย
แคะก็ได้ ไม่เนี่ยเสร็จแล้ว
เออ
เออว่ะ
มึงกลับไปเสร็จแล้วเดี๋ยวสักนึงแม่มึงอาจจะมาร้านพ่อแบงก์ก็ได้
เออ
มาตัดมาทำนี้ต่อมาแคะบ้างเพราะอยากรู้
อี
อืม
อุ้ยหนูก็ไม่คิดว่ามันจะใหญ่อะไรขนาดนั้น
เออแล้วมันยัดอยู่ได้ยังไงนะ
หนูก็ไม่รู้เหมือนกัน
ถามมันสิ
มึงได้ยินได้ไงวะ
แล้วทุกทีแค่หูไม่รู้
ไม่คือมันไม่ได้หนูไม่ได้แบบแคะเข้าไปลึกขนาดนั้นนะแม่
เอาแล้วตอนที่มันขึ้นเครื่องมันไม่ดังกุ๊กกักกุ๊กกักเหรอเพราะมันไงมันต้องปรับแรงดันนะลูก
ไม่ค่ะ
มึงหูมึงสตรองมากอะ
เออ ก็สงสัยเหมือนกันว่าทำไมมันแบบอะไรขนาดนั้น
แม่มาดูตรงนี้หน่อยเลือดออกหมดเนี่ย มันแตกหมดยังวะ เนี่ยตรงเนี้ย
มันเป็นไขมันอุดตันไงแล้วมันบวม
แตกแล้วเลือดออกแล้วเหรอ
ซับให้หน่อย
ไอ้น้ำยาละลายขี้หูเนี่ยมันจะดีอยู่อย่างลูก
โอ๊ยแม่นี่มันไม่เรียกซับแม่นี่มันเรียกกด
ก็
เพราะว่า
พ่อแบงค์
ขาจับมันออกไง
เมียเธอมันไม่ได้เรียกซับนะพ่อแม่กดลงไปให้มันแตกกว่าเดิม
อุ้ย ตาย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  เห็นของไอ้หยกละว่า
โอ้โหโคตรโล่งเลยตอนนั้น
กินข้าวได้
แล้วของแม่ไม่เป็นเหรอ
แม่ไม่เคยให้เขาแคะหู
แม่ไม่ลองให้พ่อแคะหูดูอ่ะเผื่อแม่อาจจะเป็นแบบหยกก็ได้
พ่อเคยดูให้แล้ว
มั่วเคยดูแล้วนี่
เคยดูตัวไหนไม่รู้ตอนนี้ผมหายเก่งแล้วครับเห็นรอยแดงๆนี่ไหมครับนี่คือรอยเล็บ น้องเจ็บเพราะว่าผมเองอะเก่งเพราะว่าอย่างแรกเลย ผมเข้าใจแล้วทำไมหมอมันถึงไม่ยอมผ่าตัดให้ญาติพี่น้อง คือเป็นคนอื่นนะผมไม่สงสัยหรอกแล้วผมก็ไม่เก่งด้วยเพราะว่ามันยังไงก็ไม่ใช่ญาติพี่น้องผม <laughs> แต่นี่มันเป็นลูกหงหยกเห็นมาตั้งแต่เด็กผมก็กลัวเด็กมันเจ็บจะมาเจ็บปุ๊บกลายเป็นว่าตอนนี้ข้างในไม่เจ็บแล้วมันเริ่มเจ็บข้างนอกเนี่ย <laughs> อย่างนี้รอยแดงเลยเนี่ยรอยเล็บ
รอยเล็บพ่อเต็มที่เลย เออรอยเล็บพ่อกูจิกเต็มที่เลยมึง
ก็เมื่อกี้มันเกรงไงไอ้ข้างในก็เก่งนี่ก็เก่งไอ้นั่นน่ะเก่งมือเย็นเลยแล้วก็
มึงโคตรดำอ่ะ
เนี่ยโอ้ยอีมึงโคตรทุเรศเลยอ่ะ
เก็บไว้สะสม
อีมึง
มันไม่ได้สกปรกนะลูก แต่มันขี้จะ
มึงโคตรใหญ่อ่ะ
กูมึงมันแข็งด้วยนะ
มันอยู่ในมือเอ้ยมันอยู่ในหูกูได้ไงวะเนี่ยมือกูเย็นหมดแล้วตอนนี้
ก็อีตรงเนี้ยอีตรงแหลมๆเนี่ยมันที่มันชนตรงหูพอขยับปุ๊บมันก็ชนขยับก็ชน
กูถามจริงตอนนี้มึงได้ยินเสียงชัดขึ้นไหม
เออ <laughs> อุ้ยมึง
บอกต้นอ้อดิ
โคตรใหญ่อ่ะ
เป็นยังไงตอนที่มันขยับอยู่ข้างในหู
เอออุ้ยอุ้ยมันเจ็บมันเจ็บมันเจ็บเราจะมารู้กึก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 เนี่ย
ไม่กล้าแคะเลยอะ
แล้วเสียงเหมือนแผ่นดินไหวไหม
เออใช่
ลั่นเลยใช่ไหม
ใช่ค่ะ
พอมันเลยครึ่งทางออกมาแล้วหนูว่าจะออกแน่แล้วหนูก็โล่งแล้วใช่ไหม
แล้วพอแบบพอมันออกไปปุ๊บแล้วหนูมีความรู้สึกว่ามันแบบ
ใช่ไหมตัวเบาวิวนั่นแหละนั่นแหละ รู้สึกเหมือนกันหมดละพวกที่มาแคะหูกับเขาแล้วแบบทรมานมาหลายปีอะ แต่ที่พ่องงก็คือหนูทนได้ไงอะลูก
ไม่คือหนูอะเคยแบบใช้แบบไม้แคะหูอันเล็กๆอะแคะไปแล้วแต่ว่ามันเจ็บอะค่ะหนูก็เลยแบบไม่ฝืนแคะมันอีก
กูก็เคยเป็น
เอ้าแล้วหนูไปฟังจากใครมาถึงกล้ามาแคะกับพ่อลูก
มันบอก
เออแล้วเมื่อกี้แบบ
ไม่เขากำลังพูดเรื่องว่าเมื่อกี้พ่อแคะหูอยู่เดี๋ยวลูกค้าคงเสร็จมันบอกแล้วมันก็หยกพูดมามึงกูก็อยากลองให้มีคนแคะหูให้กูบ้างอะไรอย่างงี้ก็เลยบอกว่างั้นก็ให้พ่อแคะสิ
เออ เอออยากแคะหู
โอ้นี่แกไม่รู้เหรอว่าข้าเนี่ยเป็นเทพเซียนในแคะหูนะลง YouTube เนี่ย
ตลกอีหยกมาทุกสัปดาห์สัตว์ไม่กล้าแคะตัวเองแล้วกลัวมีขี้หูอยู่ข้างในอีก
เออ เออ
มันไม่น่ามีแล้วลูกเพราะว่ากว่าจะเป็นอย่างเงี้ยแบบ คือขี้หูแบบหนูเนี่ยลูกมันเป็นขี้หูพิเศษ มีตังมาได้หาซื้อได้นะลูก
แต่ก็อยากมีอะไรอยู่สกปรกชิบหาย
แต่ว่าอยากมีเลยหนูว่า อ๋อ
เสร็จแล้วอ่ะ เสร็จแล้วนี่ยังไม่เสร็จ
เดี๋ยวก่อนนี่ก็ปั่นให้มันไอ้นี่มันซับน้ำยาไอ้นี่อยู่เขาไม่ได้ปั่นเล่นปกติเนี่ยแฟนคลับของเขาเนี่ย มันชอบช่วงสุดท้ายที่สุดคือทำสำลียาวๆแล้ว
เนี่ยเขาไม่ชอบตอนทอดสำลีเพราะเขารำคาญเสียงฟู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 ในหูแล้วเขาไม่ชอบ
เฮ้ย
มึงมันสนุกนะแบบ
ลูกค้ากับ
มึงแม่งโรคจิตอ่ะ
อะไรอย่างเงี้ยมึง
ถามหงหยกสนุกไหมลูก
สนุกสนุก
เนี่ยเห็นไหม
กูไม่ชอบเสียงแบบนั้นเลยอ่ะ
เนี่ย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 มึงโคตรสนุกเลย
โหมึงชอบอะไรแบบนี้อ่ะกูโคตรไม่ชอบเลย
เห็นไหมลูกสาวผมใช้ได้ไหม
อีโคตรน่าเกลียดอะ
กูไม่กล้าให้ใครดูในหูกูเลยอ่ะกูกลัวแบบอาจจะใหญ่กว่ามึงอะไรเงี้ย
เดี๋ยวกู
เพราะกูแบบฟัง
ถ่ายไปให้แม่ดู
ถ่ายนี้ให้แม่มึงดู
เออ
แม่แม่แม่ถ่ายซีนี่คืออะไร
บอกแม่บ่นมาตั้ง20กว่าปีอ่ะ21 22ปีใช่ไหมแม่บ่นเข้าหูหนูว่าเป็นก้อนขนาดนี้เลยอ่ะ เดี๋ยวผมจะให้ดูขี้หูรวม
เขาถ้าประโยคแม่มันบ่นขนาดนั้นแล้วแม่เรามัน
อย่า
หูไม่ใหญ่ขนาดนั้นหรอ
อันนั้นสิ่งศักดิ์สิทธิ์หนูอย่าล่วงเกิน เดี๋ยวแม่ได้ยินอัดคลิปอยู่นะมึง เดี๋ยวจะโดนทั้งพ่อทั้งลูก ทีนี้เราจะอธิบายให้ฟังนะครับ ก้อนนี้ก็คือโอ๊ยตายแล้วฉันอีนี่ฉัน เอาไหลไปไหลมาได้เลย
กูไม่กล้าให้พ่อแคะหูให้เลยอะยิ่งเห็นของมึงแล้วกูไม่กล้าดูหูตัวเองเลยอะ
มึงมันต้องแคะสักอุ้ยมึงเนี่ยตอนเนี้ยหูกูโล่งมากเลยมึง และยิ่งข้างเนี้ย <laughs> โคตรโล่ง
อันนี้คือข้างขวาอันนี้คือข้างซ้าย แล้วก็
ข้างขวาคือทุเรศมากอะ
โอ้ยดูเดี๋ยวน่ากินมากเลยลูก
มึงเสียบหูฟังด้านไหนบ่อยสุดวะ
ทั้งคู่อะ
มันเกี่ยวด้วยเหรอจะเสียบหูฟัง เนี่ยแหละครับเนี่ย
ไม่รู้ ขี้หูอาจจะเต้นก็ได้ใครจะรู้
ใหญ่มากๆเลยนะครับดูใหญ่กว่านิ้วก้อยถ้ามันเป็นแผ่นนี่ก็จะใหญ่ พอๆกับไอ้พยาบาล29ปี แต่ว่า ตอนนี้คือลูกหงหยกผมเนี่ย พ้นเคราะห์พ้นกรรมแล้วลูกสบายแล้วนะลูก
เรียบร้อยค่ะสบายมาก
เหมือนมึงเหมือนแม่พ่อกูพูดว่ามึงไปสบายแล้ว
หมายถึงว่ามันดีขึ้นแล้วไง แค่นี้แหละบ๊ายบาย
บ๊ายบายฮะ